ใครกำลังวางแผนเที่ยวญี่ปุ่น แล้วพยายามจดว่าต้องขึ้นรถไฟสายสีอะไรขบวนไหน หยุดก่อนเลยนะครับ คุณกำลังจะทำให้ตัวเองลำบาก เหตุผลก็คือรถไฟญี่ปุ่นมัน real time ครับ แค่เวลาเปลี่ยนไป ห้า นาที สายรถไฟที่เร็วที่สุดก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Google Map แบบที่เซียนเขาใช้กัน ดูปุ๊บ ขึ้นรถไฟเป็นทันทีครับ step ที่ หนึ่ง พิมพ์ต้นทางและปลายทาง แล้วกดรูปรถไฟหรือรถสาธารณะ step สองสำคัญมาก ดูเวลาครับ ล็อกเวลาที่เราจะออกเดินทางจริงๆ แอปจะคำนวณเวลาที่ดีที่สุดณตอนนั้นให้ step สามไม่ต้องจำชื่อรถไฟสายยาวๆ ให้ดู สอง อย่างนี้พอครับ หนึ่ง. ชานชาลาเบอร์อะไร เดินตามนี้ไปเลยไม่หลงแน่นอน สอง. สีอะไร มองหาป้ายสีนั้น step สี่ ถ้าต้องเปลี่ยนสาย ให้ดูคำว่า transfer มันจะบอกเลยว่าต้องเดินกี่นาที และไปรอชานชาลาไหนต่อ เห็นไหมครับ รู้แค่ต้นทางกับปลายทางก็พอ ที่เหลือให้ Google Map นำทางหน้างานเลยครับ ส่วนใครไม่อยากปวดหัวกับเรื่องวางแผน ให้ผมช่วยจัด route เที่ยวให้ได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ หรือทักข้อความส่วนตัวมาได้เลยครับ